แล้วในส่วนของด้านดีทางด้านของผู้บริหารบ้าง
ครับ
จะได้รับประโยชน์อะไรจากแอปพลิเคชันตัวนี้ฮะ
ครับผู้บริหารเองเนี่ย เมื่อเรามีเซลล์เมื่อมีเซลล์ถือแท็บเล็ตออกตลาดใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็เสมือนกับเราจะมีตาอยู่สมมติเรามีเซลล์อยู่ สิบ คน
อืม
เราเหมือนเรามีตาอยู่ สิบ คู่ในตลาด
ครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นนี้เป็นเคสจริงสมมติว่าเซลล์เราออกตลาดแล้วเนี่ยไปพบ
ครับ
สินค้า
ครับ
ของสมมติเป็นคู่แข่งของเราแล้วกันอยู่
ครับ
อืม
ในตลาด เราสามารถส่งข้อมูลออนไลน์เนี่ยกลับเข้ามาที่สำนักงานใหญ่ให้กับทีมฝ่ายการตลาดก็ดี
ครับ
อืม
หรือผู้บริหารก็ดี
ครับ
ในการที่จะตัดสินใจเพื่อที่จะสร้างกลยุทธ์ให้เท่าทันในเหตุการณ์ในตลาดที่เกิดขึ้นในวันนั้นอย่างนี้นะครับแล้วตรงนี้เราจะเป็นเครื่องมือที่เรียกว่าเป็น
อืม อืม
real time
ครับ
ทันทีที่เราสามารถเก็บได้จากตลาดเลยนะครับหรืออีกมุมหนึ่งคือเรื่องของยอดขาย
อืม
ครับ
อืม
ในระบบที่เราให้ผู้บริหารใช้เนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือง่ายๆสำหรับผู้บริหารที่สามารถดูยอดขาย
อืม
ไปจะเป็นรายวันจะเป็นรายสัปดาห์ หรือจะเป็นรายเดือน หรือจะดูยอดสะสมเนี่ยได้หมด
อืม
นะครับผู้บริหารก็จะเห็นยอด ยอดขายพวกนี้แล้วก็นำไปใช้ในการ สร้างกลยุทธ์ต่างๆครับผม
ครับ ครับ
อืม นั่นหมายความว่าทางด้านของผู้บริหาร บางทีอาจจะเห็นจุดบอดของเซลล์ด้วยซ้ำ
ครับ
ว่าทำไมล็อตนี้ถึงขายสินค้าไม่ได้ หรือว่าปริมาณสินค้าการสั่งมันลดน้อยลงหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเพื่อการทำกลยุทธ์ต่างๆหรือว่าถ้าสินค้าขายดีก็จะได้ไปเพิ่มกลยุทธ์ต่างๆ
ครับครับครับ ครับ
ครับ
ในการขายด้วยถูกต้องไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับ
ครับ